สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เออเอาเตะบอลเหรอ
เออ
เมื่อวานไปเตะบอล
ครับ
เออ
ใช่ไหม
การกุศล
ใช่ครับ
เออเป็นยังไงบ้าง
การกุศลครับผมโคตรยกกำลัง charity ครับใช่ครับ
อืม
ก็เป็นของของพี่โอตที่เป็นบริษัทโคตรโคตรคูลกับเอ่อ ยกช่องยกกำลังของพี่เวงครับ
อืม
ของพี่เวงครับผมก็
ขอโทษขอโทษขอโทษ
ก็เราก็ไปในทีมของพี่โอ๊ตครับ
ค่ะ
ครับ ก็หนุกดีครับหนุกหนานมากๆบรรยากาศอบอุ่นสุดๆครับ
ยิงไปกี่ลูกมา
เอ่อ ไม่ได้ยิงครับเป็นโกครับ
อ่า
อ๋อรับรับเยอะเออ
รับได้ไหมคะ
เอ่อเซฟได้อยู่ครับเซฟได้บ้างครับ
ได้อยู่คือ
เอ่อสามสองสองสามลูกครับได้อยู่ถือว่า
ไม่ได้
ชนะไหมคะ
เออชนะครับ
เออ
ครับเพราะผมเป็นโกนี่แหละครับ
แปลว่าได้อยู่แปลว่าได้อยู่จริง
แต่เราเซฟใช่ไหมคะ
เซฟครับเซฟครับเซฟครับ
ใครคะนักเอ่อผู้รักษาประตูในดวงใจ
เอ่อ ปีเตอร์เชคครับ
ทีมอะไรคะ
เชลซีครับ
ไม่เหมาะกับสีน้ำเงินเนาะ
ครับสีน้ำเงินครับสีน้ำเงินครับเหมาะกับ เอส เอฟ เลยครับผม
ๆเรียกว่านอกจากสนุกแล้วได้ไปทำบุญด้วยเนาะ
ใช่ครับทำบุญด้วยก็เหมือนว่าเอ่อคืออะไรอะ มูลนิธิ Wildlife ของพี่โอ๊ตอย่างเงี้ยเขาเหมือนมีช่วยแบบทุกๆวันอยู่แล้วว่าแบบว่าเออใครแบบว่ามีมูลนิธิที่ไหนที่แบบว่าเออต้องการเงินแบบเงินช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ยก็ติดต่อไปที่ที่
อืม
Wildlife ได้เหมือนเขาจะมีแบบมีการแบบแจกจ่ายหรือว่าจัดกิจกรรมขึ้นมาในทุกๆรอบอยู่แล้วอย่างเงี้ยครับ
คือถ้า
เรื่อยๆ
อืมคือถ้าเรามีเวลาแล้วพี่โอ๊ตชวนอะไรเงี้ยก็คือพร้อมไปตลอด
อ๋อไปตลอดครับถ้าถ้าถ้ามีเวลามันมันว่างตรงกันหรืออะไรอย่างเงี้ยครับก็ไปอย่างรอบล่าสุดที่เขาไอ้
อืม
Wildlife กันที่บ้านเนี่ยก็ก็ติด fan meet หรืออะไรสักอย่างเนี่ยครับใช่ก็เลยไม่ได้ไป
เลยไม่ได้ไป
อันนี้พอจะบอกยอดได้ไหมคะว่าเท่าไหร่อะไรยังไง
ครับ โอ้อันนี้ยังไม่รู้เลยครับแต่เหมือนเขาสรุปมาก็ได้เยอะอยู่ครับก็ช่วยได้หลายหลายหลายอย่าง
นอกจากปกติเราเล่นแบบว่าถ้าไม่ใช่โกเราเล่นแบบเขาเรียกอะไรนะตำแหน่งไหน
อ๋อเล่นโกแต่เกิดเลยครับ
อ๋อ เราต้องไปไหนต่อ
แต่เกิดเลย
แต่เกิด
เล่นโกแต่เกิดเลยฮะ
เหมือนเราเกิดมาเพื่อเป็นโก
เอ่อตั้งแต่เริ่มเล่นบอลเราก็เล่นโกเลยครับ
อืม
ใช่อาจจะเป็นตำแหน่ง ไม่ไม่ฮิตเท่าไหร่
ไม่วิ่ง ไม่ต้องแย่งเหรอไม่ต้องแย่งกับใคร
อาจจะเป็น คือ mindset ผมเป็นอย่างนี้ว่าเล่นโกแล้วคราวนี้คือไม่มีใครอยากเป็นโกอยู่แล้ว
เออ
เราเล่นโกแล้วเราเก่งด้วย
เออเราพูดเองเลยนะ
เราเล่นเราเก่งด้วย
อันนี้อันนี้ใครบอก
ไอ้นะครับ
เราพูดเองเลยนะ
ใครบอก
เราโม้เองเลยแล้วเราฝึกกับตองกวินมาแล้วด้วย
เออ
ใช่อันนี้เราโม้เลยเราโม้เลยแต่หมายถึงว่าเราอยู่ในสนามได้นานเพราะว่าถ้าสมมติว่าเราลงไปเล่นเนี่ยมันมีทีมมันมียี่สิบกว่าคน
เหนื่อย เออ
แล้วมันสลับกันไปสลับกันมาสมมติว่าไปกองหน้าแป๊บนึงอ่ะโดนเล่นลงมาแบ็กอีกแล้วแต่ยืนโกนี่เรายืนหนึ่ง
ต้องเปลี่ยนอ่า
เออยืนคนเดียว
เรา เรายืนคนเดียวใช่เรายืนคนเดียวแล้วเรายืนนานสุดด้วยครับก็เลยว่า
เป็นความชอบหรือว่าเราอยากยืนอยู่คนเดียว
เออ เป็นความชอบครับเป็นความชอบเพราะว่าเอ่ออย่างตำแหน่งอื่นอาจจะต้องแบบยิงประตูยิงอะไรอย่างเงี้ยแต่ของผมมันก็มันต้องแบบเซฟปฏิกิริยามันก็ต้องไวอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็
ค่ะ อ๋อ อืม
แสดงว่าเราไม่ชอบยิงประตูเหรอคะเราชอบแบบว่ารักษาประตู
ยิงไม่ได้แล้วเครียดฮะ ใช่หมดความมั่นใจมันลดอะก็เลยว่าเรางั้นเราไม่ยิงดีกว่าเราเซฟดีกว่า
เราเฉิดฉายแน่นอน
เราเฉิดฉายกว่าใช่ก็อย่าง อะไรนะครับ
เครียดไหมเครียดไหม
ใจก็แป้วไง
อ่ะแล้วถ้าถ้าเราไม่ยิงยิงจุดโทษเหรอคะ
อย่าง อ๋ออย่างเมื่อวานผมก็เซฟไปสามลูกนะฮะ
เออ อ
อันนี้เล่าหรืออวด
ไม่ธรรมดา
อันนี้ละ
อันนี้อวด อวดเลยเอิดเลย
เออชาวเน็ตชาวเน็ตบอกว่าขอดูท่าท่าหน่อยขอดูท่าท่า
ครับ ท่าอะไรฮะ โทษนะฮะมาทำอะไรกันในงาน เดี๋ยวไปดูงานหน้าดีกว่าครับไปดูงานดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็เพิ่งคุยกันว่าน่าจะมีอีกเรื่อยๆเพราะว่ามันแบบว่าบรรยากาศมันอบอุ่นมันอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบว่าได้ช่วยคนด้วยได้ ได้กระชับมิตรกันด้วยแล้วก็ได้เตะบอลกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
เราเฉิดฉายขนาดนี้นี่เราจะไปเอ่อดูบอลต่างประเทศบ้างไหมคะ
ดูบอลต่างประเทศเหรอครับ
ใช่
อันนี้อยู่ที่งานเลยครับ ก็คือถ้างานมันมีช่องว่างแก๊ปให้ไปได้ก็ก็อยากไปครับใช่
อันนี้เรามีประสบการณ์หรือยังคะ
ยังไม่เคยมีครับ
ต้องไปแล้ว
เผื่อลูกค้าท่านไหนนะครับอยากสนใจไปดูบอลต่างประเทศได้เลยนะครับติดต่อผู้จัดการได้เลย นะฮะง่ายๆเลยนะครับเข้า ไอ จี นะครับ ไอ จี เอ็น เอ เอ็น โอ เอ็น underscore กรพัฒน์นะครับผมครับฝากด้วยนะ
เคยไหมคะพรีเมียร์ลีกก่อน
เออดูแต่พรีเมียร์ลีกครับ
อ่า
ดูแต่พรีเมียร์ลีกครับแต่ช่วงนี้ไม่อยากพูดถึงทีมตัวเองเท่าไหร่
แต่ต้องไปลอนดอนอยู่แล้วใช่ไหม
ครับ ต้องไปลอนดอนครับไปลอนดอนอยู่แล้ว ครับ
กลับมาทำไม
อ่ะขอขออีกเรื่องหนึ่งเห็นว่าไปร้องเพลงที่
ครับ
ญี่ปุ่นญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
ค่ะ เย้ปุ่นค่ะ
หาไปหามาก็ลืม
ไปไกลไปไกลแล้วกลับมาโอเค
อ่าครับญี่ปุ่นครับ
เออเป็นไงบ้างไปไกลที่นู่น
เออไปยังไงเครื่องบินไป
ไปก็
เป็นยังไงบ้างบรรยากาศที่นู่น
อ๋อ เป็นยังไงบ้าง
ที่รู้ว่านั่งเครื่องไปลูก
โอ้ ย
เตรียมความพร้อมเราก็เออ
โอ๊ยเหงื่อตก ร้อนเลย
นอนนอนนอน
เราเรามีซ้อมเรื่อยๆอยู่แล้วเพราะว่าช่วงนี้เรียกว่าอะไรเราก็ไปโฟกัสงานฝั่งฝั่งงานเพลงมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็ทำเพลงอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเรียนร้องเพลงเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็
อ่า
ไปที่นู่นคำถามคืออะไรนะ
บรรยากาศเป็นยังไงบ้างบรรยากาศ
อ๋อบรรยากาศบรรยากาศบรรยากาศอบอุ่นมากครับเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยแล้วผมรู้สึกว่ามัน มันเป็นมันไม่ได้เป็นฮอลล์ใหญ่อะครับมันเป็นเออมันมีสองงานเนาะที่ผมไปคืองานเอ่อไทยเฟสก็จะเป็นคนเยอะเป็น festival ก็รู้สึกว่า เอ้ยเหมือนเราก็ไปแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมเราก็เราก็จะร้องแต่เพลงไทยเขาก็จะฟังแล้วเขาก็ enjoy ไปกับเราว่าแฟนๆญี่ปุ่นก็น่ารักมากๆครับแล้วก็อีกงานหนึ่งจะเป็น mini live ที่เป็นเอ่อแบบเป็นแฟนมันกึ่งกึ่ง fan meet แล้วก็เป็นแบบเป็นไลฟ์เป็นเดี่ยวอะไรอย่างเงี้ยครับก็ ก็รู้สึกว่ามันเป็นมันเป็น มันเป็นมวลที่มัน happy มากเลยอ่ะมันมวลที่มันอบอุ่นคนแบบแค่สามร้อยคนแต่มัน
แล้วเป็นแฟนคลับเราโดยเฉพาะเลย
ใช่ครับแต่หมายถึงว่าเหมือนแบบฮอมันไม่ได้ใหญ่อะแล้วมันเหมือนมันเล็กมันเล็กก็จริงมันมันใกล้ชิดกันแล้วมันสื่อสารกันมากกว่าผมรู้สึกว่าเออพอผมไปเล่นที่นู่นผมรู้สึกว่าอยากให้อยากให้ที่ไทยมันมีมันมีฮอลหลาย
ถึงถึงหมด
ๆ ที่ให้แบบว่าให้ศิลปินได้ได้ใกล้ชิดกับแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ย
เห็นภาพ
วัฒนธรรมแฟนคลับของที่นู่นกับที่นี่มันต่างกันมากน้อยแค่ไหน
โอ้ผมว่า ด้วยมัน motivate มันไม่มันไม่ไม่ต่างกันเลยครับด้วยความรักล้วนๆเลยแล้วก็เขาจะมีความเขาจะมีความแบบมีความน่ารักมากๆเลยอะแบบขนาดขนาด
เอาไว้
ขนาดมันมีกำแพงเรื่องภาษากันอย่างเงี้ยเขาก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยเพลงบางเพลงเขาร้องเพลงเราได้อะแต่รู้สึกว่าเรารู้สึกปลื้มปริ่มมาก
แล้วเขาเตรียมพร้อมจะมาเจอเรา
ใช่เขาเตรียมพร้อมมากๆครับ
กระทั่งเหมือนว่าเป็น festival ใหญ่อย่างเงี้ยค่ะคนที่มาดูก็คือ
ครับ
enjoy กับเราด้วย
คนที่มาดูก็ enjoy ไปกับเราด้วยเขาน่ารักมากๆเลยถึงแม้ว่าแบบว่าเขาอาจจะมารอดูวงอื่นแต่เขาก็แบบว่าเหมือนแบบ enjoy ไปกับโชว์อะไรอย่างเงี้ย
มีเซอร์ไพรส์ที่แบบว่าเขาร้องเพลงไหนของเราได้บ้างไหมคะที่เป็น festival
เออเพลงใหม่ผมเลยครับเพราะว่าคนไทยเองยังร้องไม่ค่อยได้เลยครับ แต่
แต่เราร้องได้แต่แฟนที่คุณร้องได้
แต่ร้องได้ร้องได้ครับก็ก็มีเอ่อเพลงสิ่งมหัศจรรย์ที่ไม่มีรูปแบบที่เหมือนเพิ่งเพิ่งปล่อยไปแล้วเหมือนเขาก็เหมือนเขาชอบแล้วเขา enjoy มากๆแล้วมันเหมือนแบบว่ามันทำงานกับแฟนๆมากๆเลยครับ
ตอนนั้นรอบผ่านเราตกใจไหมที่แฟนๆร้องได้
สนุกสนานมาก เออแอบตกใจครับแอบตกใจเพราะว่าเอาแค่เพื่อนในค่ายผมอะ
อืม ยัง
ทุกวันเนี้ยเดินมาเดินมาบอกผมว่า ชอบเพลงมึงมากเลยอะชอบเพลงมึงมากเพลงมึงดีมากเลยอะ
อย่าบอกนะ
ร้องยากมากเลย ร้องได้ไงอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีความแบบเออมีความว่าอ๋อ ก็ร้องไม่ค่อยได้หรอกแต่ก็สนุกสนุกไปก่อน
เฮ้ยแต่แสดงว่าเขาก็ไม่ได้ไปตั้งใจดูคนอื่นนะเขามารอดูเรานะเออ festival
ครับใช่ครับ ใช่เพราะว่ามันเหมือนเขามีระบบแบบการถ่ายโอนคนแบบเหมือนแบบให้แบบว่าได้ทั่วถึงหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
ก็คือแฟนคลับไทยก็คืออาจจะคนนั้นเข้ามาได้ใน
ใช่ ใช่ครับแต่ happy มากๆครับ
เราเห็นภาพ เราเห็นภาพที่แฟนคลับเขาวิ่งเข้าไปเพื่อจองที่ไหม
มีเห็นใน Twitter นิดๆหน่อยๆครับก็รู้สึกว่าขอบคุณมากๆเพราะว่ามันมันด้วยมันหลายๆอย่างที่ มันมีทำให้เราสื่อสารกันยากอ่ะหมายถึงว่าเอ่อกำแพงภาษาด้วยอะไรหลายๆอย่างด้วยสื่ออะไรหลายๆอย่างแต่เขาก็ยังพยายามจะศึกษาเราพยายามจะเข้าใจเราพยายามจะ interact กับเราพยายามจะติดตามคอย support ใช่ครับก็ขอบคุณมากๆเลย
ทำการบ้านมาหาเรา มีให้ฟงให้ไฟอะไรเขาไหมคะ
มีครับมีครับน่ารักสุดๆเลย
แล้วเขาเขาเขาเรียกเราว่าอะไรแต่เขาตะโกน
เดี๋ยวมีปะ
เป็นชื่อภาษาญี่ปุ่นเขาเรียก
นอน
อ่ะนนนเลยอุ้ยตัวนนตะโกนมากเลยนะ ครับอันนี้เรียกนนนนี่แหละครับเรียกนนใช่
นาโนนเลยเหรอไม่มีแบบว่าคำน่ารักน่ารักอะไรอ่ะ
เหมือนจะมีแต่
เขาเรียกอะไรซังเหรอ
แต่ไม่รู้
เออ
เหมือน
แต่
ไม่มี
จะมี
ไม่รู้
ซังอะไร
มันจะมี
แต่เรา
นน
มันจะมี
ไม่รู้
ซังอย่างเงี้ยเหรอ
นนซังอะไร
อ่ามันจะมีมันจะมีอะไรนะคุงซัง
นนคุง
เออซัง
อะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่าลงท้ายน่ารักน่ารักเหมือนญี่ปุ่นเนาะใช่
แถมเหมือนมีประกาศอีกว่าจะได้ไปอีก มีอีก
ไปรอบ
ครับไปอีกแล้วครับบินญี่ปุ่นเหมือนเชียงใหม่เลย
เออเพื่อนเยอะแยะเลย
ครับผมครับมีเอ่อ จี เอ็ม เอ็ม ที วี Music Con ครับผมก็จะเป็นเอ่อเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นรวม รวมศิลปินไปจัดคอนเสิร์ตที่นู่นครับผมก็จะมีเอ่อพี่คิดมีผมมีจุงเอ่อมี เจมีไนน์มีไลแคนแล้วก็มีพี่ฟุกกวิน หมดไหมอะ
เออ
เพิร์ดใช่อุ้ยลืมเพื่อนตัวเองได้ไงวะเพิร์ดภูวินภูวินครับแปดศิลปินครับผม
เออ
นันนนอยู่ไหนอะนิ้วที่เท่าไหร่
ก็ อะไรนะฮะ
นับตัวเองไปยัง
ตัวเองไปไหมไปไปไป
ตัวเองแล้วนับแล้วนับแล้วนับแล้ว
ตัวเองไปด้วย
นับแล้วมีตัวเองด้วยครับผมก็ก็ไปไปจัด Music Con ที่นู่นครับผม
โอ้ยรู้สึกว่าแบบบ้านหลังที่สองแล้วนะญี่ปุ่นตอนนี้
เออเห็นผมว่าจะไปซื้อบ้านที่นู่น
เป็นแบบจริงจังนะ
โอ้ใจเย็นนะครับนี่นี่ที่ไทยยังไม่หมดเลยครับ
เออตอนนี้
ครับ
อย่างนี้จะต้อง
ภาษาเราพัฒนาขึ้นไหมคะภาษาญี่ปุ่น
ไม่รู้
อ่ามีมีบ้างฮะมีบ้างมีบ้างมีมีศึกษาเพิ่มบ้างครับผมแล้วก็
ต้องโชว์แล้วล่ะ
เอ่อ ครับเอ่อคาปิบาร่าครับ
คาปิบาร่า
เฮ้ยคนใหม่
ครับคาปิบาร่า
อันนี้คือญี่ปุ่นเหรอ
ใช่ใช่ไม่ใช่ญี่ปุ่นนะไม่ผมไปนี่มาผมไปเล่นไอ้มันเป็น mini live ใช่ป่ะแล้วมันเป็นแบบเหมือน เหมือนมีเกมให้เล่นอ่ะ มันมันมันมีคำคำว่าคาปิบาร่าอยู่ในนั้นด้วยนะ
เออ
ใช่แล้วมันมี
แล้วแปลว่า
มันมีเหมือนมันมีเหมือนไอ้ชาวฟาด ชาวพาด
อ๋อคำพูด
ชาวขาชาวขาความข้ามชาวเมื่อกี้อะไรครับ
อ่าคำพูด
ไม่ใช่
ชาว ชาวเขียวข้าวเช้าชาวขาวข้าวค่ำอย่างเงี้ย
เออ
มันก็มีของเขาเหมือนกันเลยก็จะเป็นแบบนามะธรรมโกนามะอะไรสักอย่างที่มันเป็นแบบว่าเป็นตระกูลของดิบอะไรอย่างเงี้ยก็เราได้เราได้ศัพท์ในการไปใช้ชีวิตที่นู่นละ
วันนี้ก้าวหน้ามากเลยนะ
อันนี้อันนี้คือไปใช้ชีวิตที่นู่นเหรอ
อยาก
อันนี้คือ
อันนี้
<laughs> เตรียมเตรียมอ่ะสมมติสมมติเราไปอ่ะเราไปเราเราไปกับทีมเราก็จริงแต่สมมติว่าเราไปกินข้าวแล้วสมมติว่าเอ๊ะเราจะอยากเรากินชาบูแต่เราไม่มีไข่ดิบ
อันนี้คือเอาเตรียมพร้อม เวลาเจอพูดแบบนี้เลย เออ เออ เออ
อ่ะเราก็จะได้สั่งแล้วว่าเอาน้ำเอาน้ำมาทำมาโกะไง
อ่า
นี่ดูทรงดูทรงเท่เลยเท่สุดเท่สุดในกลุ่มเลย
ตรงดีเลยตรงดี ไม่อด
ใช่
เตรียมเป็นนิดบอยแล้วไง
ไม่อดแน่นอน
ไม่อดไม่อดครับก็ไปเรื่อยๆเลยครับใช่
เตรียมเป็นนิดบอยแล้วนะตอนนี้
ใช่ครับนิปปอนบอย <laughs> ครับผม
อ่ะซีรีส์ของเรา
ครับ
วันพุธนี้
วันพุธนี้ครับก็เอ่อเป็น Our Sky สองครับ Bad Buddy ครับก็เป็นตอนแรกนะครับก็เป็นเรียกว่าอะไรอะ เป็นโปรเจกต์ ต่อต่อเรียกว่าอะไรอะเอ่อมัน ท่อนมันว่าอะไรอะอยากเห็นท้องฟ้าเป็นอย่างวันนั้นอะไรอย่างเงี้ยมวลเก่าๆบรรยากาศ ซีรีส์เก่าๆก็จะถูกทำกลับมาเพิ่มเป็นตอนพิเศษสองตอนให้ทุกคนได้ดูกันครับ
พร้อม spoil ไหมคะ
อะไรนะฮะ
พร้อม spoil ไหมคะ
พี่พร้อมจ่ายให้ผมไหมล่ะ
เออ
พี่พร้อมจ่ายให้ผมไหม
เอา spoil แบบ spoil ได้
ทุ่มไปทุ่มไป
<laughs> อะไรนะทุ่มด้วยเหรอ
ได้เดี๋ยวพี่
อุ้ยรวมตังค์กันทุ่มให้ผม spoil ตรงนี้เลยเหรอ โอ้ครับมันก็จะเป็นเรื่องของเอ่อวิศวะถาปัตย์เหมือนเดิมที่ เออพัดปานตอนนี้มันเป็นแฟนกันแล้วแหละเป็นช่วงเป็นช่วงที่ อาจจะไม่ได้เล่าเรื่องต่อจากในแค่เพื่อนกับเพื่อนแต่เป็นเรื่องเป็นเรื่อง gap ระหว่างทางที่เป็นแบบว่าช่วงปีสามขึ้นปีสี่อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเนี้ยเหมือนสถาปัตย์อะสถาปัตย์กับวิศวะต้องทำละคร และคราวเนี้ยหอประชุมมีอยู่ที่เดียวก็ต้องมาแข่งกันอีกแล้วแข่งกันว่าใครจะได้หอประชุมแล้วถ้าใครแบบถ้าใครเรื่องพร้อมกว่าหรือว่าเอ่อทีมงานอะไรหลายๆอย่างพร้อมกว่าก็จะได้ทำละครของคณะนั้นครับ
อ่ะ spoil พอเดี๋ยวไม่มีตังค์จ่ายแต่เพลงได้ใช่ไหมคะเพลงเรา
อ่ะ อะไรนะครับ
มีเพลงใหม่ด้วยแน่นอนไหม
มีเพลงใหม่แน่นอนครับเพราะว่าปีนี้
หมายถึงหมายถึงในซีรีส์นี้มี
เอ่อ อ๋อซีรีส์ครับซีรีส์ <sighs> ให้ผมยืนอยู่จุดลำบากอีกแล้ว มันก็ตามตามเอ่อเรียกว่าอะไรอะตามคอนเซปต์เรียกว่าอะไรอะคอนเซปต์คู่อื่นก็จะมีอะไรเงี้ยแต่ผมอาจจะไม่ได้ร้องในใน ในใน Our Sky สองเพราะว่าปีนี้ผมเพลงเยอะมากแล้วเพราะว่าเดี๋ยวมันมีปลายปีผมมีปล่อยอัลบั้มอีกก็จะแบบว่า มันก็จะเยอะมากๆก็มีแบบว่าแปดเพลงอะไรอย่างเงี้ยก็เลยว่าโอเคให้โอมร้องดีกว่าใช่ครับ
แสดงว่ารอรอรอเพลงใหม่ของเรา
ใช่ครับรอรอทำเพลงของตัวเองครับใช่แล้วก็มี แล้วก็มีเอ่อมีอัลบั้ม โอ้ยงานเยอะไปหมดเลย
อันนี้เล่าหรืออวด
อันนี้อวด
โอเค
กำลังจะถาม
ครับมีอัลบั้มปลายปีครับแล้วก็มีเอ่อ The Jungle ครับ The Jungle ครับ
นี่เราเฉิดฉายหลายตำแหน่งแล้วนะคะ
เออเฉิดฉายมากไปคนก็หมั่นไส้ครับ <laughs> อยู่ในสว่างอยู่ในแสงสว่างเยอะครับแต่ก็เราทำงานของเราอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
ก็ เอายัง
งานเยอะโอ้ เฮ้ยเป็นคำถามดีมากเลยครับเป็นคำถามดีมากเลย
ได้สิ
เริ่มอยากใช้ละก่อนหน้านี้ไม่ค่อยได้ใช้แต่ก็อยากใช้มากครับ
อ่า
อยากใช้บ้าง เอ่อถ้าตอนนี้มันง่ายสุดน่าจะ
อยากออก
เสื้อผ้าครับเสื้อผ้าน่าจะง่ายสุดใช่ figure ของของของแน่อยู่แล้วใช่หรือว่าเติมเกมบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ฟิกเกอร์ เออบ้างบ้างนี่ประมาณเท่าไหร่ดี
ใช่
แต่ละเดือนแต่ละเดือนเท่าไหร่
บ้าง บ้างบ้างนี่ประมาณเท่าไหร่เอ่ย
พี่ใจไหวพี่ใจไหว
แม่ดูสัมภาษณ์
เออเดี๋ยวแม่รู้อ๋อ
อ๋ อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมีการระงับบัญชีบัตรเครดิตกันเกิดขึ้น
เดี๋ยวแม่รู้ โอเคโอเค โอเคพี่เข้าใจ
ใช่ประมาณพันสองพันครับ
เออนิดนิดหน่อยหน่อยๆฝากเติมเผื่อเดี๋ยวเพื่อนบอก
พันสองพันครับ
ราคาไม่แพงเกมนิดหน่อย
แต่เล่น
เหมือนผู้จัดการไม่เชื่อ
พันสองพัน
เหมือนผู้จัดการไม่เชื่อ
อะไรนะฮะ พันสองพันบาทครับ
อ่า
ครับ
เรียกว่า
คุณแม่สบายใจได้เนาะ
คุณแม่จะเป็นสบายใจได้ครับผู้จัดการสบายใจได้ครับผมครับผม
พี่พาดหัวรอนะพาดหัวรอนะ
พาดหัวรอแล้วอีกแล้ว
เติมพันสองพัน
เนี่ย ผมอยู่เฉยๆคอนคอนเทนต์ก็วิ่งเข้าหา
คุณแม่สบายใจได้
ครับผม
ต่อพันพันสองพันต่อวันหรือว่า
โอเค เดี๋ยวโดนขยี้เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนแล้วนะ
ต่อเดือนครับ
อ่าเห็นไหม
มันก็มีแบบว่ามันมีแพ็ค แพ็ค
โอเค
ใหม่ๆที่บางทีเราก็เอ้ยของมันต้องมี skin บางทีเราต้องมา
หยิบยืมได้หยิบยืมได้
หยิบยืมไม่ได้กันเลยต้องมี ครับผมก็สองสามพันต่อเดือนครับ
โอเค
โอเคขอบคุณค่ะ
ไม่เยอะฮะไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะเลยครับ
เออนิดหน่อยเอง
นิดหน่อยนิดหน่อยครับเพราะว่าเอ่อทำงานเยอะแล้วฮะหาความสุขให้ตัวเองบ้าง
ขอบคุณค่ะ
ถูกแล้วโอเคค่ะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับ ฝากงานด้วยครับ
เออ